โอเค สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่อยุธยานะฮะ นี่คือบรรยากาศร้านนะที่เราอยู่ ชื่อร้านเนี่ยเป็นชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือวงคองนะฮะ ด้วยความที่วันนี้มาทำธุระที่ปทุมแล้วก็เลยแวะผ่านมาแถบโซนนี้อะไรอย่างนี้นะ ตอนนี้สั่งไปแล้วชุดหนึ่งนะฮะ ก็ เขาว่าอร่อยไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะก็แล้วแต่ปากผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน เดี๋ยว อาหารอะไรมาเดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
ไม่ผักค่ะ
เล็กไม่ผัก
มาแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือ
ค่ะ
ต้มยำ
ต้มย
ว้าว
เล็กหมูหนึ่ง
ำค่ะเล้งหมูหนึ่ง
นี่คือที่สั่งไปทั้งหมดเลยนะ
เฮ้ยต้มยำน่ากินเหรอน่ากิน
ดูดี
เล้งหมูหนึ่งอันนี้เล้งหมูหนึ่งนะคะ
ดูดีฮะ อันนี้โนผัก
เอ้ยเอามารวมกันก่อนดิ
ช้อนตะเกียบอยู่ด้านในกระป๋อง
ได้ครับอ๋อนี่
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ อ๋อไงกี่อ่ะ
วางไว้วางไว้นี่หมูเต๊ะ มาอีกแล้วฮะ อันนี้พิเศษฮะ
อร่อยไหม
40อันนี้ชามหนึ่ง20นะที่เห็นเล็กๆนี่คือ 20 20 เท่านั้น
หมูเจ๊เหรอโอเคนะ น้ำจิ้มแหวกๆเลย
ว้า ไม่รู้คุณแฟนบอกว่าอร่อยก็เลยลอง ส่วนเมื่อกี้อันนี้กินเข้มข้นดี เลยจัดฮะ
อร่อยกินกับเส้นแล้วอร่อยไอ้ต้มยำ
กินกับเส้นและอร่อย
หมายถึงเส้นมัน ซึมน้ำต้มยำอ่ะอร่อย
อ๋อมันดูดน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
มันก็จะเผ็ดอะเด็กใช่ปะ
ไม่เผ็ดเขาทำต้มยำไม่เผ็ด
เหรอ ผมชอบร้านนี้ตรงที่แบบเขาอยู่ริมน้ำอะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลยคือปกติเวลาผมกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากินอะไรเงี้ยผมจะเหงื่อท่วมเว้ยแต่ว่าวันนี้อากาศดีมาก
เปรี้ยวนำ นี่ กุ้งตัวเล็ก เราจะต้องใส่
มันแบบ
อร่อยเฮ้ยกรุงเทพบางทีไม่ใส่นะ
เรารู้สึกว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็
กรุงเทพบางทีไม่ใส่
โอเค ก็ร้านนี้ชื่ออะไรนะก๋วยเตี๋ยวเรือวงคองฮะ คือถ้าเกิดแบบขับผ่านมาถามว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้ไป search Google Map เอาเองแล้วกัน
อยุธยาค่ะอยุธยา <laughs> เออไม่ได้อยู่กรุงเทพ
แต่ว่าอยู่อยุธยา แล้วก็ที่สำคัญคือผมว่าโอเคนะราคาดีราคาถูกดี20 บาท นะอาจจะมีแบบพวกกับแกล้มอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็มีสั่งแบบพวกหมูเตะมีทอดมันอะไรเงี้ยโดยจริงๆมีอย่างอื่นอีก
คนที่บอกว่าไม่
ก็ลองดูนะครับใครแวะผ่านมาลองมาซอยกันดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายจ้ะ
ขออะไร